สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรสมุนไพรบำรุงสายตา ช่วยลดความดัน ลดปัญหาตาแห้ง ตาฝ้าฟางได้ดีมากๆเลยนะคะ สูตรสมุนไพรที่บำรุงสายตาแบบง่ายๆ ก็คือใบหม่อนผลของเขาจะเป็นสีแดง สีดำเข้มแบบนี้นะคะนำมาทำน้ำผลไม้ได้อร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีการเลือกใบหม่อน เราจะใช้ใบที่ไม่แก่ แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ เป็นใบใหม่ๆ เขียวสดๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาต้มทำน้ำชากันเลยนะคะ ใบหม่อนมีสรรพคุณดีๆเยอะมากมายเลยค่ะ เพื่อบำรุงสายตาแล้วก็ระบบประสาทการมองเห็นของเรานะคะ และยังช่วยบำรุงตับไตบำรุงหัวใจด้วย ช่วยลดความดันโลหิตแล้วเป็นอย่างดีนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นใบเตยหอมนะคะ สี่หรือห้าใบ มันมีประโยชน์มากมายนะคะ ใบหม่อนสดๆที่เราเก็บมานำมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีพวกแมลงต่างๆ แล้วก็สิ่งสกปรกติดอยู่เยอะแยะเลยค่ะ ใบเตยก็นำมาล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ เราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เวลาต้มนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมมากค่ะ เตรียมสมุนไพรเสร็จแล้ว เราก็นำไปต้มนะคะ จุดนี้นะคะ เราใช้สองลิตรนะคะ น้ำสะอาดสองลิตรค่ะ แล้วก็ถ้าใครต้มเยอะกินทั้งวันนะคะ เราก็ใช้เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ใส่ใบหม่อนลงไปในหม้อนะคะ เสร็จเราก็ใส่ใบเตยลงมานะคะ แล้วก็นำทุกอย่างมาต้มประมาณสิบนาทีนะคะ เมื่อเราต้มไปมันจะได้มีสีเขียวๆออกมา แล้วก็มีหอมของใบเตยนะคะ สูตรนี้ต้มทานง่ายๆ ไม่มีรสชาติใดๆกินก็ง่ายตอนที่ใช้นะคะ เราที่จะทานนะคะ เราก็ใช้เพิ่มรสชาติ ใช้ต้มไปประมาณสิบนาทีเสร็จ แล้วก็เราได้มันจะมีสีเขียวอ่อนแบบนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ วิธีการดื่มนะคะ ดื่มหนึ่งแก้วก่อนอาหาร เช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะ เป็นชาที่ทานง่ายแล้วก็ประโยชน์เยอะแยะ เราสามารถที่จะปรับรสเพิ่มได้ โดยการบีบมะนาวลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใครอยากกินน้ำผึ้งนะคะ เราก็ใช้น้ำผึ้งใบนิดน้อย แล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จนะคะ เราก็ทานไปเลยอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็กินง่าย ประโยชน์โอเคมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทานก่อนอาหารหนึ่งแก้ว แวิธีการเก็บก็ง่ายๆ ให้ตักสมุนไพรออกแล้วก็เก็บในสูตรของน้ำแช่เย็นเอาไว้นะคะ ทานได้หลายวันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ